Sam Star Podcast.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิโรจน์โสวัณณะครับ ทำไมต้องรวย รวยแล้วจะเอาเงินไปทำอะไร ต้องหาคำตอบให้เจอนะครับ เพราะว่าความรวยมันไม่ใช่ความบังเอิญ หรือใครๆก็ทำได้ เราจะต้องสร้างให้เป็นความทรงจำระยะยาว ให้สมองทำงานโดยอัตโนมัติว่าเราต้องรวย รวยเพราะจะเอาเงินไปทำอะไร ที่เรียกว่าเป้าหมายชัด จิตใจมีความแน่วแน่มีความศรัทธาที่จะรวยจริงๆ ที่เรียกว่า clear goal clear mind แต่ส่วนใหญ่แล้ว สมองกับใจจะทะเลาะกันตลอดเวลา บางทีสมองคิดอยากจะรวย แต่ใจไม่ถึงใจไม่สู้โลเล อันนี้ก็มีเยอะคำตอบที่จะตอกย้ำไปที่สมองและจิตใจก็คือ เมื่อรวยแล้วจะได้เอาเงินไปซื้อความสะดวกความสบาย ซื้อเวลา ซื้ออิสรภาพ ซื้อความสุข แต่เมื่อรวยแล้วคนเราส่วนใหญ่จะมาถึงทางสองแพร่ง ก็คือมีความโลภอยากรวยต่อ และเมื่อนั้นเองความรวยกับความสุขก็จะแยกทางกัน ยิ่งสมัยนี้นั้น ถ้าต้องการจะรวยเพิ่ม เงินที่เพิ่มขึ้นมานั้น จะต้องแลกด้วยความสุขทั้งหมดที่มีอยู่ เพราะมันเป็นยุคของเทคโนโลยี เรื่องงานเรื่องเงินจะติดตามคุณไปทุกแห่งทุกที่ แม้แต่คุณจะกลับบ้านหรือนอนหลับก็ตาม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ
Sam Star Podcast.